จบไม่สวยอีกคู่ มือที่ 3 คือคนใกล้ตัว พลอยหอวังเลิกทูสิราษฎร์คู่รักต่างวัย ถูกนอกใจซ้ำซาก พักหลังมานี้ไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆออกสื่อจนถูกจับตามองความสัมพันธ์อยู่พักใหญ่ค่ะสำหรับคู่รักสุดชิค พลอยหอวัง และแฟนหนุ่มรุ่นน้องสายติสทูสิราษฎร์ที่คู่นี้อายุห่างกันถึง 10 ปี และล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆช็อกไม่น้อย เมื่อสาวพลอยได้ออกมาอัปเดตให้สัมภาษณ์ว่าได้เลิกรากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาเหตุเพราะฝ่ายชายนอกใจไปมีคนอื่น แต่ไม่ขอลงรายละเอียดเพราะเหนื่อยกับเรื่องนี้มามากแล้ว โดยสาวพลอยได้เปิดเผยว่าความสัมพันธ์ของพลอยกับทูตอนนี้คือเราเลิกรากันไปสักพักใหญ่ เพราะมีมือที่ 3 จากทางฝั่งเขา ซึ่งเป็นเพื่อนพี่น้องในวงการที่รู้จักกัน เป็นน้องสาวจนเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว เลยเลือกที่จะจบ มันมีมือที่ 3 4 5 ก็ไม่ไหว แล้วคนเหล่านั้นก็มีใครใกล้ตัวรวมอยู่ด้วย แต่ไม่ขอลงรายละเอียด ถามว่า 3 4 5 คือโอกาสหรือจำนวนคน อันนี้แล้วแต่จะคิดเลย ครั้งแรกที่รู้มันจุกนะ แต่ไม่อยากพูดถึงแล้ว อยากพูดแค่นี้ เพราะเหนื่อยกับเรื่องนี้มามากพอแล้ว จบกันไม่ดี แต่ก็ยังมีถามไถ่กันว่าเป็นอย่างไรบ้าง แต่ไม่คิดถามเหตุผลว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ถามว่าให้อภัยไหม คือเรารู้จักกันมานาน มีความผูกพันให้กัน แต่ก็ทักถามว่าเป็นอย่างไร แค่นั้นเลย ไม่ได้ให้สถานะอะไรทั้งนั้น และก่อนหน้านี้เราก็เคยให้โอกาสเขา แต่พอมันเกิดซ้ำรอยเดิมก็คิดว่าไม่ควรให้โอกาสอีกแล้ว เพราะเราให้โอกาสครั้งที่1และ2มันก็เยอะมากพอแล้ว แล้วมันก็เพราะเป็นคนใกล้ตัวมากประมาณหนึ่งด้วย ซึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราโดนมันหนัก เราก็ฮีลใจตัวเอง เพราะมีครอบครัว มีเพื่อนที่รัก และก็มีพี่สาวที่คอย support หลายคนมองว่าเรื่องของเราเป็นเหมือนพล็อตหนังเรื่องนึงเลย ส่วนตัวก็คิดว่ามันเป็นไปได้ แต่เราก็ move on จากตรงนั้นแล้ว สาวพลอยยังเล่าต่อว่ายอมรับว่าพอเจอแบบนี้ก็ทำให้มุมมองความรักเปลี่ยน ทำให้รู้ว่าต้องกลับมารักตัวเองเยอะๆ ไม่ต้องไปให้ความรักกับคนอื่นก่อน ให้ความรักกับตัวเองก่อน แต่ก็ไม่ได้ปิดใจ โสดแล้วก็เข้ามาจีบได้เลย ใครก็ได้ที่คอยดูแล take care กัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกันแค่นี้ก็พอแล้ว เพื่อนๆสามารถแนะนำหนุ่มๆได้ ส่วนพี่สาวคริสหอวัง สืบจนทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา เพราะเราก็ไม่เคยบอก เราเป็นคู่พี่น้องที่ไม่คุยกันเรื่องนี้ รู้สึกเขินที่จะพูดเรื่องนี้ มันเหมือนบอกแล้วก็เสียหน้า แต่พอเขารู้เขาก็ให้กำลังใจเราว่าดีแล้วทำดีที่สุดแล้ว สาวพลอยยังบอกอีกด้วยว่า ใครที่เจอเหตุการณ์แบบเดียวกันให้อยู่กับตัวเองให้มากที่สุด เข้าใจตัวเองให้มากที่สุด อยู่กับเพื่อนให้เข้าใจว่าคนนี้อาจจะไม่ใช่คนของเรา แต่เราจะเจอคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆ บทเรียนครั้งนี้สอนให้กลับมามองตัวเอง รักตัวเอง และใส่ใจตัวเองมากขึ้น และอย่าไว้ใจคนได้ง่ายขนาดนี้ หลังจากที่มีข่าวออกไป ถ้าชาวเน็ตจะขุดว่าเขาคนนั้นเป็นใครก็เอาเลย เชิญได้เต็มที่ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ